สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะคะ เรื่องของภายในเขมรกับเมียนมานะคะ ที่ติ่งจีนก็ควรหยุดยุติข่าวมั่วๆกันได้แล้วนะคะ เพราะรัฐบาลใหม่เขาก็มีนโยบายชัดเจนแล้วว่า ไม่แทรกแซงการเมืองของประเทศอื่น แต่จะคงยึดในหลักเกณฑ์ของสหประชาชาติ และการวางตัวให้ถูกต้องในทวีปโลก ที่ผู้นำของนานาประเทศเขาเพิ่งกระทำกันนะคะ เช่นในปัจจุบันนี้สหประชาชาติหรือ UN ก็มีประเทศชาติสมาชิกที่มีการปกครองในหลายระบบของตนเอง เช่น กรณีของสงครามรัสเซียกับยูเครน จีนถึงแม้จะไม่ออกมาประณามรัสเซีย แต่ก็ไม่เห็นด้วยที่รัสเซียใช้กองกำลังบุกเข้ายูเครนและสนับสนุนให้มีการพูดคุยกันทางการทูต ในขณะที่สหรัฐอเมริกา นาโต ก็ถือโอกาสขยายอิทธิพลกลืนกินชาติยุโรปตะวันออก เพื่อลดอำนาจของรัสเซียลง ประเด็นนี้เด็กประถมเขาก็เข้าใจกันหมด พวกติ่งจีนนะคะ ก็ไม่ควรออกข่าวมาเสี้ยมให้คนในชาติของตนทะเลาะกันเอง เพราะตบมือข้างเดียวมันไม่มีทางดังหรอก ประเทศต่างๆในยุโรปตะวันออกที่เขาออกพาเหรดกัน เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้กันหมด ก็เพราะว่าเขาต่างกลัวอำนาจและแสนยานุภาพทางอาวุธของรัสเซีย ที่มีแนวคิดจะร่วมชาติต่างๆ เข้ามาเป็นสหภาพโซเวียตใหม่อีกครั้ง จากแนวคิดของปูติน แต่ตอนนี้หลายชาติก็ดูออกแล้วว่า รัสเซียในปัจจุบันไม่มีแสนยานุภาพทางทหาร สมราคาคุยอะไรเลย เมื่อรบไม่ชนะก็อ้างจะเอาแต่นิวเคลียร์มาขู่ประเทศต่างๆ ซึ่งต่างจากจีนมาก ทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีทางอาวุธที่ทันสมัยกว่ารัสเซียมากในปัจจุบัน แถมจีนยังมีข้อพิพาทเขตแดนกับหลายประเทศ แต่จีนก็ไม่เคยเอ่ยปากพูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ของตนสักครั้งเลย ในการที่จะนำมาขู่ประเทศที่เป็นคู่กรณีกัน ปัญหาของจีนกับสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ใช่ปัญหาของการแสดงแสนยานุภาพทางทหารเพื่อจะเข้ามาห่ำหันกัน แต่เป็นปัญหาเรื่องการถือครองสกุลเงินที่หลายประเทศต้องการหลุดพ้นจากอำนาจของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา จีนจึงเปิดหน้าชนกับสหรัฐอเมริกาตรงๆ ในการนำสกุลเงินหยวนมาคานอำนาจของสกุลเงินดอลลาร์เท่านั้น และปัจจุบันจีนกับสหรัฐอเมริกาก็พยายามแข่งขันกันแสวงหาประเทศพันธมิตรต่างๆ เพื่อให้สนับสนุนสกุลเงินของตน ประเด็นคือในตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็มีสกุลเงินหยวนและดอลลาร์สหรัฐอยู่มากพอสมควร ไทยค้าขายทั้งกับจีนทั้งสหรัฐ และกองทัพก็ซื้ออาวุธกับทั้งสองชาติมหาอำนาจมาตลอด และพวกติ่งจีนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่หัวใจมีแต่จีนในทุกเส้นเลือด จะมาเสี้ยมให้คนไทยแตกแยกกันทำไม และโยงเรื่องมั่วๆไปถึงรัฐบาลใหม่กับกองทัพอย่างน่ารังเกียจว่าเป็นพวกโปรสหรัฐอเมริกา ก็คงมีแต่ทหารแก่ๆและล้าหลังเท่านั้นล่ะ ที่ไปหลงเชื่อลมปากพวกติ่งจีนพวกนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่เสี้ยมและสะใจว่ารัสเซียน่าจะถล่มยูเครนให้หมดไปจากแผนที่โลก สมองของคนพวกนี้จึงมีแต่ขี้และกินแต่เยี่ยวเป็นอาหาร พูดไปแล้วประเทศไทยและคนไทยจะได้ประโยชน์อะไรกับสงครามความขัดแย้งของชาติอื่นเขา แต่ทะลึ่งมาพูดเชื่อมโยงไปอวยประเทศจีนได้แบบเนียนๆ และคอยสร้างแต่ความแตกแยกของคนในแผ่นดินไทยไปวันๆ โดยเฉพาะมือปืนรับจ้างของช่องข่าว ที่พยายามบีบให้ประเทศไทยเร่งรีบสร้างทางรถไฟความเร็วเชื่อมกับจีนไวๆ อ้างแต่ว่าประเทศไทยจะสูญเสียโอกาสมหาศาลทางด้านการค้า ทั้งๆที่คนพวกนี้ดีแต่ปาก แต่ไม่มีมันสมองและสติปัญญาอะไรสักอย่างเลย ไม่รู้แม้กระทั่งว่าวิศวกรสร้างรางรถไฟระดับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนนั้น มีความรู้และความสามารถที่ต่ำกว่าวิศวกรของไทยแบบไม่เห็นฝุ่น และยังถูกทางไทยให้ไปฝึกอบรมมาใหม่ เพราะการก่อสร้างรถไฟของจีนนั้น มันไม่ได้มาตรฐานสากลและอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานของวิศวกรไทย สปป.ลาวคือแบบอย่างของหายนะทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ตั้งแต่มีรถไฟความเร็วเชื่อมจีนขึ้นมา คนลาวไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่าง พื้นดินภาคเกษตรทั้งหมดก็ตกเป็นของนายทุนจีนไปหมด และคนลาวก็มีหน้าที่แค่เป็นแรงงานชั้นต่ำในการผลิตอาหารจากประเทศของตน ส่งไปเลี้ยงคนจีนกว่า 1,400 ล้านคน และไม่สามารถมีสิทธิ์เสียงในเขตปกครองพิเศษของจีน แม้แต่กฎหมาย จีนก็ยังเขียนขึ้นมาปกครองประเทศลาวทั้งหมด บนแผ่นดินของสปป.ลาว ตอนนี้โลกก็ร้อนและขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ต้นสายของแม่น้ำโขงที่อยู่ในเขตแผ่นดินจีนก็แห้งเหือดลงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขื่อนผลิตการไฟฟ้าในลาวเกือบทุกแห่งก็แห้งขอดลงไปหมด ผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยลง ก็ยิ่งเป็นหนี้จีนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะรายได้หายไปเกินครึ่ง และตอนนี้จีนกำลังทำ MOU ทางประมงทะเลกับอินโดนีเซีย เพราะว่าในเขตมหาสมุทรของจีนแทบจะไม่มีแหล่งอาหารทางทะเลไปเลี้ยงคนจีนกันแล้ว เพราะในแต่ละปีจีนต้องใช้เรือประมงออกหาอาหารทะเลมากกว่า 20,000 ลำ ถึงจะเพียงพอต่ออาหารเลี้ยงคนจีนทั้งประเทศ ในขณะที่แหล่งอาหารประเทศทะเลสาบน้ำจืดก็เริ่มจะหมดลง เพราะพวกกุ้งหอยปูปลาเติบโตไม่ทันคนกิน แปลงเกษตรกรรมในประเทศก็เริ่มให้ผลผลิตน้อยลง เพราะใช้สารเคมีกันมากขึ้น ดินจึงเสื่อมลงไปหมด นี่คือปัญหาใหญ่ของจีน และจะรวมถึงอินโดนีเซียในอนาคตอันใกล้ เรื่องสภาวะการขาดแคลนน้ำในชาติที่เริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คราวหน้านะคะ หวังว่าพวกท่านอย่าได้มาทะลึ่งคิดดึงประเทศไทยไปเป็นมณฑลหนึ่งของจีนเหมือนสปป.ลาวโดยเด็ดขาด ถ้าจีนมันดีมากและแผ่นดินไทยไม่ดีพอกับพวกคุณ ติ่งจีนทั้งหลายก็เชิญขอแนะนำนะคะ ให้พวกท่านทั้งหลายพากันย้ายไปอยู่ที่ประเทศจีนกันให้หมดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ประเทศไทยซึ่งเป็นของคนไทย ให้รัฐบาลไทยที่มาจากการเลือกตั้งของคนไทย ได้มาบริหารประเทศตามระบอบวิถีของคนบนแผ่นดินไทยกันเองนะคะ เมื่อหัวใจเป็นของคนจีน ก็อย่าเสี้ยมเรื่องการเมืองการปกครองของคนไทยอีกต่อไป ส่วนประเด็นการกุข่าวเรื่องนายสมรังสีนะคะ อดีตผู้นำฝ่ายค้านของเขมร ที่มีข่าวว่าจะเดินทางมาเขมร เพื่อมาปราบอภิมหาเจ้าปราชญาของหินโบราณอย่างฮุนเซน และจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพราะรู้ว่าไทยกำลังจะได้รัฐบาลใหม่นั้น จนทำให้ฮุนเซนถึงขนาดประกาศเอาปืนขีถูยิงเข้าใส่ประเทศไทยกับนายสมรังสี หากรัฐบาลไทยสนับสนุนและอยู่เบื้องหลังการมาของนายสมรังสี ทางเราว่าข่าวนี้มั่วมากและคงเป็นเรื่องของเขมรสร้างข่าวขึ้นมากันเอง คนสยามรู้ดีนะคะเขมรก็คือเขมรจะเป็นพรรคฝ่ายไหน มันก็คือคนเขมรที่คบและเชื่อใจไม่ได้สักอย่าง สร้างแต่ปัญหาให้กับประเทศไทย เหมือนเป็นตัวพยาธิต้องคอยกินยาขับถ่ายอยู่ตลอดเวลา สมัยก่อนเจ้าพ่อกุนขแมร์ลวงโลก ก็เคยลี้ภัยสงครามมาหลบอยู่ประเทศไทย ก่อนจะเดินทางต่อไปที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็กลับย้อนมาแว้งกัดคนไทย สมัยก่อนสมรังสีก็เคยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเขมร ที่สังกัดพรรคการเมืองเดียวกันกับกษัตริย์ของเขมร โดยมีนายฮุนเซนแพ้การเลือกตั้ง แต่ก็ยังตั้งตนเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขมรคู่กับนายสมรังสีแบบพิลึกสุดโลก ตอนนั้นสมรังสีก็มีแนวคิดที่จะยึดเอาแผ่นดินแดนไทยที่พูดภาษาเขมรไปเป็นของเขมรทั้งหมด แต่สุดท้ายก็ถูกฮุนเซนปฏิวัติ และขับไล่สมรังสีให้กระเสือกกระสนหลบหนีมาอยู่ประเทศไทย ก่อนที่จะหนีไปต่อที่ฝรั่งเศส จนเป็นวาทกรรมติดปากลวงโลกของฮุนเซน หินโบราณมาตลอดว่า สมรังสีคือคนทรยศต่อกษัตริย์เขมร และถ้าสมรังสีกลับมาเขมร จะทำให้เขมรเกิดสงครามทั้งประเทศไทยและเวียดนาม ถ้าตนไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในความจริงแล้วคนที่ฮุนเซน หินโบราณเกรงกลัวที่สุด และนอนไม่หลับอกสั่นขวัญหายก็คือสมรังสีนี่แหละ เพราะแม้จะถูกเนรเทศออกประเทศไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีคนหนุ่มสาวในเขมร และต่างประเทศที่ชื่นชมนายสมรังสีอยู่จำนวนมากในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าฮุนเซนจะไม่ยอมออกนอกประเทศเลยทีเดียว เพราะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีฝังใจมาตลอด ในตอนที่ถูกรองเท้าปาเข้าหัวในต่างประเทศ และสมัยก่อนที่เกิดสงครามทางการเมืองเขมรสองฝ่าย คือฝ่ายสมรังสีกับฮุนเซน ทหารของฝ่ายฮุนเซนก็กวาดล้างประชาชนตนเอง ที่อยู่ฝ่ายสมรังสีจนมีเขมรอพยพหลบภัยสงครามในประเทศไทยจำนวนมาก และเปลืองข้าวเปลืองน้ำของคนไทยมากในตอนนั้น เรื่องการเมืองของเขมรที่ไม่ว่าใครก็เป็นผู้นำระดับไหนของเขมร ก็ไม่น่าคบหาสมาคมและไม่น่าเอามาใส่ใจให้เสียเวลาสักเรื่อง เพราะเรื่องหาเงินจริง และความจริงใจไม่เจอสักอย่าง และคนที่อ่านข่าวนี้ มาเชื่อมให้เกิดความแตกแยกของคนไทย ก็ยิ่งไม่น่าคบหาสมาคมด้วย และไม่มีทางเป็นไปได้เลยว่ารัฐบาลไทยกับกองทัพไทยจะไปให้ค่าของนายสมรังสีที่พยายามมีการออกข่าวว่าจะเดินทางเข้าประเทศไทย ก่อนเดินทางต่อเข้าประเทศเขมร ถ้าเดินทางมาจริงรัฐบาลไทยก็ต้องจับกุมเข้าห้องขังก่อนในฐานะเข้าเมืองผิดกฎหมาย จากการทำพาสปอร์ตปลอมเข้าเมือง เหมือนที่เคยโดนในประเทศมาเลเซีย ก่อนจะผลักดันส่งถิ่นหินโบราณในอ้อมกอดของฮุนเซนต่อไป มาเลเซียเคยจับสมรังสีและเนรเทศออกนอกประเทศเพราะตรวจพบว่าสมรังสีใช้พาสปอร์ตเดินทางปลอม เขาทำตามหน้าที่และไม่ได้อวยฮุนเซนหินโบราณนะคะ แต่ฮุนเซนเอามาคุยโม้แหลกลาน ว่าได้ยกหูคุยกับผู้นำประเทศคนนั้นคนนี้ และหลงมโนอวดสรรพคุณของตนเอง หลอกประชาชนไปวันๆเท่านั้น เชื่อนะคะว่าสมรังสีไม่กล้าเดินทางมาที่ประเทศไทยหรอกค่ะ ตามข่าวเต้าที่กู่เรื่องขึ้นมา ไม่ใช่เราเกรงใจหรือกลัวเขมรนะ แต่เชื่อว่ารัฐบาลไทยและกองทัพไทย คงน่าจะรำคาญใจมากกว่าที่คิดจะปกป้องเขมรคนหนึ่งมาสร้างความปวดหัวให้กับคนไทยทั้งประเทศ แบบไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่าง ตอนนี้ประเทศไทยก็ยังปวดหัวกับแรงงานเถื่อนเขมรนับล้านคนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็รอนโยบายของรัฐบาลใหม่ที่ขึ้นมาบริหารประเทศได้สักที จะได้ผลักดันแรงงานเถื่อนเขมรให้หมดไปจากราชอาณาจักรไทยของเราเสียที เพราะตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ เขาเบื่อแรงงานเถื่อนเขมรกันมากแล้ว เขาทนไม่ได้แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม รับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรานะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ